สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้
เราจะมาทำสาคูกัน
จะมาทำสาคูไส้หมูกันน้ำหวานเตรียม
ไส้หมู
ตำกระเทียมเอาไว้แล้ว
เป็นเชฟวันนี้เป็นเชฟละมีหัวหน้า
หัวหน้าเหรอ
อืม
อ๋อไม่ใช่ผู้ช่วยเหรอ
อืม
ไม่แต่แม่จะเป็นผู้ช่วยไงเดี๋ยวแม่จะช่วยปั้นใช่ปะ
อ๋อ
ใช่ปั้น
แล้วก็ช่วยบอกว่าต้องทำอะไรบ้าง
ไม่จะสั่งทำนู่นดิทำนี่ดิ
ก็ใช่ไง ก็หนูไม่รู้
คราวนี้ก็ใส่พริกไทยกับรากผักชีลงไปลูก
พริกไทยใส่เท่าไหร่
ประมาณครึ่งหนึ่งของที่มีอะกะกะเอ้ย1/3หรือ1/4ของที่มีเทใส่มือก่อนดิลูก มัน20 เม็ดอะไรประมาณเนี้ยกะกะเอาอะ เออโอเคน่าใส่มาเลย แล้วก็รากผักชีหั่นเป็นท่อนๆ
อ๋อเท่านี้
เออเท่าไหนก็ได้ยังไงเดี๋ยวต้องไปตำให้มันแหลก
อ๋อถ้าตามงานทำชิ้นหนึ่งพอดีไหม
ไม่จำเป็นนะลูกเพราะว่ามันนิ่ม
โอ้ย
มือ โยนใส่ลงมา ลงมือลูก มาเดี๋ยวคุณแม่จะช่วยโอ้ยหั่นหัวหอมให้
ดีมากครับ
ดีมากเหรอ
อืมใช่ครับ
ได้เลยค่ะ มีอะไรช่วยบอกดิฉันนะคะ ไปเอาถั่วมาตำอันนี้เดี๋ยวแม่คั่วให้ลืม
อ๋อ ดีมาก
ตำถั่วตำถั่วค่ะ
แล้วทำไมหนูต้องตำถั่วล่ะ
อ่ะให้แม่ตำก็ได้มามาขอโทษค่ะดิฉันมันเป็นแค่ผู้ช่วย
ช่วยตั้งแต่เขาตำ
ตำตรงนี้ก็ได้เพราะว่าถั่วเราไม่ต้องใช้ความรุนแรงกับเขา
โอ้
อ่ะคั่วสิคั่วสิคะ ตำพอแบบเขาเรียกอะไรบุบๆอ่ะ อย่าให้ต้องมันละเอียด เออลืมหอมหอมที่ไหนหอมแม่หอมไว้ไหนอ่ะ หาพวกหอมไม่เจอนี่เจอแล้ว ผมเกลียดมันมากเลยต้องไปไว้ไกลๆมันแสบตา อืม ได้ที่แล้วนะคะไส้ของเราคราวนี้ก็จะมาแช่สาคู ของเราก็กะกะเอาเนาะประมาณ2.5 ขีดอะ น้ำที่แช่นะลูกเป็นน้ำ
อุ่น
อุ่นนิดๆนะไม่ใช่น้ำเย็นแล้วก็ไม่ใช่น้ำร้อนนะ สาคูของเรานะคะแช่ไปประมาณ3 นาทีเท่านั้นเองนะ พองเร็วมากๆนะเพราะว่าน้ำมันอุ่นนะคะกินเปล่า
ไม่
มันอร่อยนะที่รัก
ไม่อร่อย
ทำไมอ่ะทำไมไม่อร่อย
Non mi garba.
ปั้นปั้นปั้นเอาไว้ น้ำยาใหญ่เลยอ่ะ ป๊าป๊านี่ไม่ชอบหมดเลยป๊าป๊าไม่ชอบหวานป๊าป๊าไม่ชอบถั่วป๊าป๊าไม่ชอบแป้งสาคู สามารถใช้น้ำตาลอ้อยแทนน้ำตาลปี๊บได้นะคะ หอมอร่อย แล้วเราก็ไม่มีหัวไชโป๊ดองใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ คราวนี้ก็มาตำกระเทียมเจียว นี่แยกเปลือกออกค่ะ เชฟไปไหนเนี่ยเชฟไม่มาเจียวกระเทียมเลยอะ ทำไมต้องให้ผู้ช่วยทำเชฟมานี่แล้วเชฟจะได้รู้นะคะว่าการเจียวกระเทียมที่ถูกต้องมันเป็นยังไง
แค่เจียวกระเทียมหรือเปล่า
เอ๊ะมันมีเคล็ดลับนะคะเด็กใหม่
อารมณ์เชฟไง
เชฟ เคล็ดลับของการเจียวกระเทียมนะลูก
เชฟรู้อยู่แล้ว
ดูมาดูเคล็ดลับการเจียวกระเทียมนะถ้ามันเริ่มเหลืองนิดเดียวนะปิดแก๊สเทออกใส่ถ้วยเลยนะ จะรอให้มันเหลืองในกระทะไม่ได้นะ
อืม ใช่เพราะเดี๋ยวมันจะไหม้เพราะน้ำไงน้ำมันมันก็ร้อนต่ออยู่แล้ว
มันอมความร้อนใช่ใช่
อืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมาคนเนาะคุณแม่จะจับผักค่ะ ยังไม่ทันห่อยังไม่ทันนึ่งเลยจับผักก่อนค่ะ เห็นไหมนี่เหลืองเลยในถ้วย อันนี้ผักของเรา ผักสลัดจากสวนใบน้อยๆของเรายังมีอยู่นะ แล้วก็
ผักชี
ผักชีเพียบอะตอนนี้ที่บ้านเราเนาะ
อืม
จัดไปให้คุ้ม คราวนี้เราก็จะมาปั้นกันนะนี่คือน้ำมันกระเทียมเจียวใช่ไหม ลูกก็ต้องทาลงไปที่เห็นไหมตรงที่ก้นหม้อ มันจะได้ไม่ติดเวลาที่เราปั้นสาคูมาวางทาขอบขอบ ทุกคนเห็นไหมคะไอ้ซึ้งอันเนี้ยมันมีชั้นเดียวใช่ไหม แล้ว มันวางได้น้อยเราทำยังไงกูไก่ใช้ตัวนี้นะคะซึ่งเป็น ไอ้ที่นึ่งที่มันติดมากับหม้อหุงข้าวที่เราซื้อมาใช่ไหมเดี๋ยวพอเราวางสาคูชั้นนี้แล้วโอ้ย เบาๆอย่ารุนแรงเราก็เอานี้วางลงไปแล้วก็ทาน้ำมันข้างบนอีกเอาสาคูวางนึ่งได้อีกเป็น2ชั้นนะคะ หยิบอันนี้ขึ้นมาสาคูของเรา
อืม
เดี๋ยวดูก่อนกะก่อน บีบมันแบบแค่พอที่แบบมันพอจะเป็นแผ่นได้ น้อยไปเปล่าไม่รู้น้อยโปะได้นะ
ไม่ก็ยิ่งไงแบบปูเอาไอ้นี่แปะเสร็จแล้วก็เอาไอ้มาผสม
ปูในมือ ใช่ฉลาดมากฉลาดมาก แล้วเราก็เอาไส้วางเข้าไปแบบนี้ใช่ไหม โอ้ยน้ำยาใหญ่ <laughs> คือแบบอยากกินมากแล้วรู้สึกแบบว่ามันไอ้นี่ ไม่พอแล้วก็ไส้โปะโปะลงไป สาคูบ้านเราเนี่ยจะลูกเบิ่มมากเพราะเราทำไส้ใหญ่ กิน3ลูกจุกอะไรประมาณนี้ เนี่ยค่ะ คือเราบีบได้แต่ เราอย่าไปนวดมันเท่านั้นเองเพราะว่าถ้านวดมันแล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเกาะตัวกันใช่ไหม เรามาทำสาคูไส้ทะลักกัน นี่เห็นไหมได้แล้ว5 1ลูกเห็นไหม
อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ที่ไม่พอ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแม่ไม่ขยำให้มันติดกันเลยเห็นปะไม่จำเป็นอะ เอาใส่ลงไปนะลูกไปแปะ นิดหน่อย ให้พอลูกต้องเห็นไส้มัน เขาเรียกอะไรนะรำไรรำไรอ่ะอย่าเอาแป้งไปคุมทั้งหมดน่ะเนี่ยเอามือมาตรงนี้ อย่าเพิ่งวางไส้เอาไส้ออก
บางได้ไหมอ่ะ
เออเอาไส้ใส่ลงไปแล้วค่อยห่อขึ้นมา อุ้ย ไม่ เบาสิลูก เอามือมา เอาค่อยๆโหเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วอ่ะนี่โปะลงไปแล้วก็แบบดูอย่าให้ส่วนไหนมันแบบหนาเกินไปเพราะแป้งเยอะมันจะไม่อร่อยเราทำกินเองใช่ไหมเราต้องการไส้บึ้มๆของเรา
อืม อืม
เห็นไหมดูแม่ทำดิมองดิ
มองโหแต่มองกับมือมันบางทีมันก็เป็นภาษากันหรือเปล่าหึ
เมื่อเราได้ชั้นนี้แล้วเราก็เอาน้ำมันกระเทียมเจียวทาลงไปตำซอกตำมุม นี่เพราะว่าเราวางชิดกันเนาะ มันจะได้ไม่ติดกัน แล้วก็เอานี้วางลงไปอันนี้ทาน้ำมันไว้แล้วนะ ลืมไงเมื่อกี้รีบครอบลงไป ลืมทาน้ำมันไอ้ลูกสาคูข้างล่างพอเราทาน้ำมันตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ วางไปอีกจ้า นี่ จัดไป เตรียมพร้อมเอาไปนึ่งนะคะ ได้แล้วลูกเห็นปะ พอเม็ดมันใช่ลูกพอมันเริ่มใสๆแบบเนี้ยเว้ยเอาออกเลย
ใช่เหรอ
เราต้องทาน้ำมันที่จานด้วยที่เราจะมาวางน้ำมันกระเทียมเจียวของเรา เนี่ยเลิศมากเราทาน้ำมัน เห็นไหมมันก็ไม่ติดกัน ที่ลูกปั้นเนี่ยขอบอกสวยมากเลยอะจริงๆนะ ดูถูกฝีมือไม่ได้นะนี่ ทาน้ำมันใต้จานนะคะ คราวนี้ก็จะมาจัดจานกัน ผักชีเสียดายเราไม่มีพริกสดอะเรามีแต่พริกในช่องฟรีซอะ
เออนะ
เอามาด้วยปะกินปะ พริกวางตรงไหนดีนี่ต้องเป็นสีสันข้างบนสิ คุณแม่ลืมค่ะเราต้องโรยกระเทียมเจียวด้วยนะคะ เฮ้ยเลิศสวยไหม
โอ้สวย
ฝีมือของพวกเราสองคนนะคะ น่ากินใช่ย่อยนะเนี่ย ติ๊งติ๊ง
อ๋อ อ๋อ
ไม่เอาพริก
อืม
ค่ะคือ ป๊าป๊าอดกินเลยเพราะไม่ชอบ ป๊าเขาไม่เสียดายอ่ะเขาไม่อยากกิน อย่างเงี้ยเลยเนาะ
อืม ต้องกินเพลินเลย
ฮะ
กินเพลิน
ฮะ อย่าทำตาเหลือกอย่างเมื่อกี้เห็นนะด้วยหางตาก็เห็นนะ
เหรอ
รู้ละนี่ใครแม่แม่ก็คือแม่
อืมอืม อืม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  เออจะบอกว่าก็ปกติเราไม่ชอบกินกระเทียมแต่ว่ากระเทียมทอดมันรู้สึกหวานหวาน
จริงเหรอ
เกี๊ยวสาคูใช่
ปกติหวานไม่ชอบกระเทียมเจียวนะหวานบอกมันขม
อืมแต่อาจจะเป็นเพราะกินกับสาคูมั้ง
ของมันเข้ากัน
อืม
ขอลองพริกก่อน ไม่ค่อยชอบ
เผ็ดมาก
จัดบอ
อืมอืม
ขนมอีกหลายเมนูเลยที่คุณผู้ชมแนะนำข้าวต้มมัดชอบกินไหม อ่ะจะรอลูกบอกไม่ชอบแม่ได้ไม่ต้องถาม
อืม
คนไม่ชอบทำขนม ชอบเลย เดี๋ยวสอนลูกทำนะ
อืม
เราไปตองเราโอเคไหม แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง คนนี้ชอบมาก
อืมแต่ไม่อยากกินที่นี่ ไม่อยากมากินที่นี่เพราะว่า
มะม่วงไม่อร่อย
ไม่อร่อย หาอร่อยเจอยากมากมากๆเหมือนถูกลอตเตอรี่อะ
น้ำหวานชอบกินคนเดียวนะ นี่ แล้วฝรั่งบ้านนี้ไม่มีใครชอบกินข้าวเหนียวมะม่วง มีป้าพอกินได้บ้างเนาะนิดเดียว
อืม
ชอบมะม่วงมากกว่า แม่เกลียดขนมไทยอะไรสุด
ข้าวเหนียวมะม่วง
ในขณะที่ทุกคน คนส่วนใหญ่ชอบข้าวเหนียวมะม่วง นี่โคตรเกลียดเลย แล้วคำว่าโคตรเกลียดไม่เกลียดธรรมดา แค่ได้กลิ่นก็แบบเวียนหัวไม่ชอบ
อร่อย
เวียนหัวไม่ชอบเลย หวาน มาแล้วครับพ่อรูปหล่อ อยากจับมือนะของตัวด้วย ไม่ได้อยู่ใกล้จานอาหารนะคะ ถอยออกมา แมวพวกเราสะอาดนะจีโน่ในขนไม่มีฟุ้งนะคะ ชอบแปรงขนมากเลย ขี้อ้อนอ่ะ อันนี้หนูได้กลิ่นอะไรหอมๆไหมได้กลิ่นกระเทียมจากปากมาม่า
วันนี้อยากเอาบ้างหรือเปล่า มองเนี้ย
ทำไมแมวมันน่ารักแล้วก็หอมอย่างนี้เนาะ มันมาลาคุณผู้ชมกันดีกว่าว่ะโน่มันอยู่ตรงนี้กับแม่ โน่มองแล้ว
วันนี้ถอยหลัง
มันนี่มันเหม็นกระเทียม ไม่ได้มึนเหมือนจีโน่นะ โอ้จีโน่ก็เริ่มละ หวานดูจีโน่มันถีบแม่ดิ บอกปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ไอ้มนุษย์ สวัสดีทุกคนก่อนลูกสวัสดีครับก่อนแล้วทุกครับ ไม่เอาแล้วไป ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ